สวัสดีครับทุกท่านครับ คันนี้ครับ Toyota Alphard ตัวใหม่ล่าสุดครับ ก็ตามกันมาอีกคันครับ กับชุดเครื่องเสียงนะครับ รวมถึงระบบมัลติมีเดียที่เรียกว่าเต็มระบบจริงๆครับ คันนี้ตามกันมาเลยครับ หลังจากที่เราได้ทำระบบนี้นะครับไปหลายคันครับ ลูกค้าชอบมากครับ ตอนนี้ฮะมาดูกันครับ นี่ครับ ใครที่ต้องการคุณภาพเสียงแบบสุดๆนะครับ แล้วก็เบสหนักกระหึ่มนะครับ นี่นะครับ Power Amp Mercury ครับนะครับ ตัวนี้เนี่ยเก็บด้านหลังตัวหนึ่งครับ แล้วใต้เบาะอีกสองตัวครับ แล้วไฮไลท์ของเขาก็คือ sub ครับเหล็กหล่อของ Mercury ครับ นี่ครับแล้วมาดูกันครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จครับอ่าช่างตุนกำลังปรับแต่งเสียงอยู่ครับกับ Power Amp ใต้เบาะครับโอเคนี่ครับ แล้วเป็นชุดลำโพง สาม ทางครับ แล้วคันนี้ใช้ processor Alpine ตัวล่าสุดครับ ที่จูนจากมือถือนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาดูกันครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ในรถ Alphard คันนี้ครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าคันนี้เสียงเนี่ยคุณภาพดีจริงๆครับ แล้วพลาดไม่ได้ครับนี่ครับ ผมก็อยู่กับช่างตุ่นครับ ซึ่งปรับเสียงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยวมาดูครับ เห็นเขาถือมือถือนี่คือ Alpine ตัวใหม่ครับ processor ตัวใหม่ที่สามารถจูนจากมือถือได้แบบนี้ครับ แล้วก็ไฮไลท์ของมันก็คือนี่ครับ จอ Kenwood ครับ เก้าหนึ่งแปด ดับเบิลยู เอส ครับ ตัวล่าสุดครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆครับตัวนี้ครับนะระบบคันนี้ครับให้ดูกันแต่แรกครับก็คือนี่ครับผมให้ดูลำโพง Focal ครับ รุ่น สาม ทางหน้าลายไม้ครับ คู่หน้าคู่หลังครับ ข้างหน้าเป็น สาม ทางครับ นี่ฮะดูอีกข้างหนึ่งครับสองส่องไฟให้ดูครับ อ่านี่ครับ แล้วก็คู่หลังครับเข้าช่องเดิมเลยครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับว่ามี power amp ครับ Mercury ครับบวกกับ sub Mercury ครับ แต่ตอนนี้ครับที่เราโชว์กันอยู่ครับก็คือระบบ Mirror Link ครับของรถครับนะครับผมปรับแสงนิดหนึ่งครับ Mirror Link ของมันเนี่ยนอกจากกดตรงนี้ได้แล้วเห็นไหมฮะผมมากดตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมครับ โอเค แล้วเดี๋ยวอันนี้ครับ ผมถอยออกไปครับที่น่าสนใจก็คือระบบคันนี้ครับ นี่ฮะผมหรี่แสงนิดนึงครับ Mirror Link เนี่ยผมโชว์ให้ดูครับจากโทรศัพท์ครับ แต่ว่าเราสามารถมา touch screen ที่ตัวจอได้เลยครับ เราจะดู YouTube ครับ กดดูได้เลยครับ แล้วเราก็แค่พลิกครับ นี่ครับ ใครที่สนใจครับคลิปรีวิวรถต่างๆครับของ Mirage Audio ครับ ก็มาดูได้ที่channel ของ Mirage Audio แบบนี้เลยครับ
โอเค
เนี่ย YouTube ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมการติดตั้ง
เห็นไหมครับเหมือนกันเดี้ยเลย
Ford Raptor ตัวใหม่นะครับซึ่งติดตั้ง
นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีก step หนึ่งของระบบ Mirror Link เลยครับ
เจ๋งขนาดไหน
นี่ฮะผมสามารถจะพิมพ์
ก็มาอยู่ภายในรถ Ford Raptor ตัวใหม่แล้วนะฮะแต่
รายการต่างๆได้ครับ The Mask Singer อย่างนี้ครับผมก็พิมพ์ได้ครับ
ก่อนบอกก่อนว่าที่เราอยู่หน้าของ interface Android นะครับ
ก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับกดเข้าไปที่แอปนะฮะ
นี่ครับ เจ๋งมากครับเรียกได้ว่า
ก็จะมีในส่วนของจุ๊บนะครับแล้วก็การเล่น YouTube ต่างๆนะฮะกดเข้าไปแบบนี้นะครับ
Kenwood นี่ตัวนี้พัฒนาขึ้นมาเยอะเลยครับ นี่ครับ search มาครับ
นี่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานนะครับในส่วนของ
ฮะมาตาม Mirror Link ครับ สมมุติว่าผมเอา
ต่างๆได้นะครับเพียงแค่เปิด hotspot เข้าไปรวมถึงการใช้งานแผนที่นะครับ
Mirror Link เก็บแบบนี้ครับแล้วเราก็กดนี่เลยครับ เหมือนกับมี YouTube อยู่บนนี้เลยแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะล้ำไหมฮะตัวนี้
เมื่อสงครามจะต้องมีผู้อยู่รอดเพียงคนเดียว
เป็นลูกเล่นใหม่เลยครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมาฟังเพลงกันเดี๋ยวครับ โอเค นี่ครับ เรามาฟังเพลงกันครับว่า ผมจะให้คลิปนี้ครับ ก็ขอใช้เวลาในการฟังเพลงเยอะหน่อยครับ นี่ครับ ผมอยากให้ฟังเพลงนี้ครับ เป็นเพลงแนวเบสหนักเลยครับ ผมเพิ่มลดเสียงจากพวงมาลัยแบบนี้ได้เลย เนี่ยหนัก สั่นสะเทือนเลยครับ เนี่ย อยากให้ดูจริงครับ เรียกได้ว่า system นี้เนี่ยเบสหนักลึกสะท้านทั่วทั้งรถเลยครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเพลงที่เป็น audio กันดีกว่าครับ
See her how she flies,
นี่ครับ มาฟังเพลงที่เป็นคุณภาพนักร้องดีกว่าครับ
golden sails across the sky,
เพลงนี้ครับ ด้วยระบบการจูนนะครับ ใช้มือถือตัวนี้ครับ
close enough to touch,
ตอนนี้เราจูนตำแหน่งครับ เป็น front right ครับ
but careful if you try,
ในตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่ครับ จะฟังดูครับ
though she looks as warm as
นักร้องนี่ลึกเข้าไปอยู่ตรงนั้นเลยครับ ลองฟังเสียงลูกคอ
the moon's a harsh mistress.
นักร้องครับ
The moon can be so cold. Once the sun did shine, Lord, it felt so fine. The moon a phantom rose
เพราะมากจริงๆครับ นี่ครับ
through the mountains and the pines,
ผมจะให้ดูครับนักร้องนี่ ร้องเป็นแสงอยู่อย่างนี้นะครับ
and the darkness fell.
ช่วงนั้นเลยครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ นักร้องอยู่แถวนี้เลยครับ
The moon's a harsh mistress. It's hard to love her
โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งที่ตำแหน่งด้านหลังครับ ฟังดูว่าที่ตำแหน่ง วี ไอ พี เสียงจะเป็นยังไงนะครับ
well. I tripped and missed my stars
โอเค แล้วผมก็มานั่งอยู่ด้านหลังนี่นะครับ
I fell
นี่ครับที่ตำแหน่งนี้ครับ แต่จะให้ดูครับ ตอนนี้คือเขาจูนไว้ที่หน้าขวาครับ
The moon's a harsh mistress.
ความเจ๋งของ Alpine ตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นหลังขวา
The sky's made of stone.
นี่ครับ แล้วก็ recall แบบนี้ครับ
It's hard to call your own.
นี่ครับ ลองฟังดูครับ นี่ครับ น่าทึ่งมากครับ นักร้องนี่ อ่า ตุนเอาเพลงนี้รีกลับไปใหม่ครับ
See her how she
แล้วไม่ต้องห่วงครับ ดังหน่อยนี่ผมลดจากนี่ครับ
flies, golden sails across the sky,
นี่ฮะ เห็นไหมครับ
close enough to touch,
โฟกัสนิดหนึ่งก่อน
but careful if you try.
นี่ฮะ ผมเพิ่มความดังความเบาตรงนี้ได้ เลย
Though she looks as warm as gold.
อ่ะดังกำลังดีนะครับ เรามาฟังกันครับ
The moon's a harsh mistress. The moon can be so
ณ ตำแหน่งนี้ครับ ผมได้ยินนักร้องนี่ยืนอยู่แถวหน้าจอ ตรงนั้นเลยครับ
Once the sun did shine,
หน้าจอเคนวูดตรงนั้นเลยครับ ฟังแล้วเหมือนกับ เครื่องบ้านเลยครับ
Lord, it felt so fine.
ตอนนี้
The moon a phantom rose through the mountains and the pines, and then the darkness fell.
ไดนามิกพลังเหลือเฟือครับ
The moon's a harsh mistress.
ชุดนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าใครที่ชอบ เครื่องเสียงเพราะๆนะครับ ตอบโจทย์จริงๆครับ
It's hard to love her.
และแม้กระทั่งลองดูฮะ อันสุดท้ายครับ ฟังทั้งคันครับ ผมกดเลือก all แบบนี้ครับ นี่ครับ มาเลยครับ ก็จะเป็นอีกแบบครับ กังวานทั้งคันครับ โอเคครับ แล้วนี่ครับก็คือชุดเครื่องเสียงในรถ Alphard คันนี้ครับ ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเสียงรวมถึงระบบการปรับเสียงของที่นี่ครับ ที่ Mirage Audio นะครับ ใครที่สนใจครับในการติดตั้งรถ Alphard แบบนี้ครับ
Fell out of
ก็ขอเชิญได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับ โอเคครับ ผมกับช่างตุ่น ขอ
fell out of
ลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ